เนี่ย
เป็นยากเป็นซ่าเป็นมีดสอนมีดขับฟันมีดมีดโอ้ยยัดปากแล้วก็แล้ว
เอาวัดดีแต่แม่บริย้ำเปิดแล้ว
มันมันแต่เวลากูจมนี่ล่ะ
Jeg har ikke lyst til å rømme til.
สวัสดีจ้าบ่ค่อยสบายค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
Jeg holder
ไปวัดมา
media.
ได้บุญมาเต็มตาสองศอบ
มามาพี่น้องกินเขาวอยู่วัดมันหนาแซ่บ
เขากับปลาแดก แล้วก็อีหยังก็ต้อยกระเทียมพริกเด็ดเม็ดสีกต้อยบัดนี้ เอามาทั้งพีน้ำบ่สีกอยากอยู่
ยายเฟิ่นก็จะต่อยสีกปลาแดกเนาะ
อืม ไปวัดบ่ได้สีกสำรวม
Nei.
อืมโอ้ยกูยังอยากอยู่มื้อเช้านี่ อดเอา
พริกหน่วย
บักพริกหน่วยอ่อนอยากว่าซั่น
ปลาทูหอม
หักไผหักมันเด้อ ห้ามหักให้กันมันบ่แซ่บ
ไม่ต้อง อืม
อืม
พี่น้องเอ้ย
เอาสเต็กมาแลกกับบ่ยอม
อืม
เอามาใส่จานหาที่แตกหยังพิซซ่าน่ะ นี่ ของมันแซ่บ
แกงไว้พี่น้อง
ว่ามันแห้งไหนเนาะสิอิ่มบัดนี้เขาคือมาหน่อยเถอะเนาะกู
ยายเจแกงไว้
แกงหวายแซ่บแซ่บใส่ปลาคอย่าง น้องเอามาให้จากไอ้อิหยังจากน้องคำสุน บัดนี้บัดกินคักๆบัดนี้
Skapes et spenn i konstruksjonen slik at den danner en naturlig bue og fungerer som en bro.
อืม อืม อื ม
De to første som fullfører broen slik at den holder ens egen kroppsvekt, har sikret seg.
โอ้ยอยากไปลอกปอเด้อ
Her er det alle mot alle, og de to som gjør det dårligst, de må møte hverandre i en siste avgjørende konkurranse.
อืม อยากไปลอกปออยากไป เอาบัก ท่านอ่อนมากิน
Hører fint det der nå.
สิบเนี่ย
ท่านมากิน
Jeg hører fint det der.
มันสูงกว่า กองเขาหน่อยค่ะแม่เจอย่าว่าอย่าย่านไปอิ่มเอากิน
Ja, så hengebro det der, eller sånn
อืม
ปลานี่แซ่บอยู่
bue. Ja.
ชอบ
เอ้ยแล้วเขาก็อันนี้มาสักหน่อย
อืม
กับอันหมูชิ้นหนึ่ง
เจ้า มันเปรี้ยวหน่อย
อืม
Det er jo konstruksjonen som gjør at, at han henger opp.
Det er den som gjør at han
Ja, det er den siste.
อื ม แบบผักพริกหนึ่ง อ้าว
ไม่เอาไม่เลย
เอาเขาเวฟกับบ่เวฟ
นี่อย่างอ่ะ
อืด
Mm.
อย่าฝ่าวไรต่อยซ่าๆเนี่ย ส่งฝ่าวไร
มึงแหน่เจ้าของฝ่าวว่าเฮาฝ่าว
เจ้าของน่ะส่งฝ่าว โอ้ปลุกปลาแดกก็จะแม่นให้เพิ่นเห็นคักเนาะต่อย
อืมเป็นหยัง
ปลุกก็ยังปลุกแหน่ปลุกนอนซะ ปลุกบ่ทำความสะอาดย่านผิดของรักษา
เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคน
อืม
ติดต้นผ้าป่าเพิ่ง ใส่ค่าน้ำค่าไฟ
มื้อนี้ครบหมด
ครบเบิดซุแนว
Ola ser ut som
ทำความสะอาดล้างส้วมเรียบร้อยถูส้วมเรียบร้อยก็มาบัดนี้
ล้างถ้วยล้างซ้ำเมียน ครัวเมียน
เฮ็ดคืออยู่บ้านเฮาหั่นล่ะ เปิดสร้างเกียมลิ้น ว่าปัดศาลาเรียบร้อย บ้านเมืองเขากลับมันก็ จักโมงก็ แซ่บเด้อต้อยแกงหวาน
เออ
ไปใส่ปลาแดกตัวหนึ่งมันสั่นละเย็นล้นใส่เลย
ปลาแดกอันนี้เฮ็ดหยังก็แซ่บแจ้
Ola flyter.
ตำแจ่ว ตำบักหุ่ง ใส่แกงใส่หยังแซ่บเบิด
ไปซื้อไข่มดแดง ย่านเสียความรู้สึก ย่านมามีแต่ไข่ผักกันนะ เคยซื้อมาเทื่อนึงแล้วอ๋อเนาะแต่แต่ไข่ผัก บ่มีไข่ตรง
บ้านเฮาก็ต้องหลาย
เป็นคือสิบ่มีแห้งมื้อนี้น้ำมูกไหล
Ola.
กินยาลัดบ่ทันนี่
อืม กินได้บ่อิ่มเพราะ แล้วค่ะ กัดเอารสกระเทียมมันแซ่บ
อืม เว้าก็เว้าหิวข้าวมาแห้งเท่านี้แล้วเลยต้อย
อืม
กับพริกเม็ดจบเลย แต่น้อยๆไปอั่น หม้อโค้ง
คิดฮอดพ่อใหญ่จันทร์
ไปซื้อไอ้นั่น
กินข้าวจั่งซี้
ไปซื้อไอ้
Ola Ola
บักเขืออยู่หลักมอเขาปลูกบักเขือขายแต่น้อยๆไปกับแม่ บัดนี้ เก็บบักเขือกินกับข้าวซื่อๆแหม
อืม
หวานจ่วยๆไหม เขือปลูกธรรมชาติธรรมอยู่หลักมออยู่มอโขอยู่มอโขงอยู่หนองวัวซอนะ
Og deres kunstneriske evner som vil bli testa. Leonardo da Vinci mestret ikke bare vitenskap for
ทั้งเรือทั้งนั้นมันแซ่บ
han viste også et utrolig
เลียมือพร้อม
som kunstmaler. I denne runden skal de pusle frem en enkel fremstilling av
แบ่งไว้นิดนึงให้อุ
Mona Lisa.
เอาอัน
Bitene settes sammen, må de males
เหลือใจอยู่หั่นล่ะเฮาเว้าให้ฟังว่าหั่นน่ะ
på modellen.
โอ้ยอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนว่าซั่นโอ้ยก็บ่ฮู้เนาะว่าซั่น
Katja og Tara, er dere klare? Ja. Klar. Ferdig.
อืมมันบ่ลุกสุกบ่ส่ายเฮ็ดเดี๋ยวนี้ซั่นดอก นอนอีเดียเถียถากอยู่ซั่น
Når vi ser hvordan det gikk på den første delen av oppgaven også, så jeg er litt bekymra.
ถ้าสิดิดเป็นชิ้นย้านมันบ่นัวเลยตำ
Motivasjonen min for å
ปลาน่ะ
nå, det er
ปลาเท่านี้ล่ะปลาคอ
กินพิซซ่าน้ำพ่อใหญ่
อืมกินกระเทียมมันสาใจกินหอมมันสาใจเพราะมันจะได้โล่งจมูก
กินหลายๆนี่หอม
เยี่ยมมาก
บัว
Mot Tara. Vi har vært mye sammen fra og med den første uka og blitt veldig godt kjent.
แต่
ม่วนหางนี่เลยว่ะ
Jeg håper jeg slipper det.
น่าเข้าไปในบันทึกตามด้วยหอม
อืมอืม
ผักขนาด
อือฮะตายเป็นตายพ่อโอ้ยขึ้นสวรรค์ยอง
Ja, det gjorde det.
นี่จะมันกินข้าวของเราบ่แม่น
เนี่ยนั่นนั่นพวด
ไม่แห้งไฟฟ้ามากใส่เลยเด้นี่
På en lördag, ja.
สีกปลาแดกคือกันน่ะ
Og kom igjen. Hei. Tara, din er godkjent. Veldig bra.
พวกเอพียังตำบักหุ่งรอซุมื้อ
Det betyr at
เทสถานกับอีจิบ
Araceli i duell litt
ไอ้กินบ่ลง
อืม
Er du klar for det? Eh, nei, men det er en jobb som må gjøres, og så får vi se hvem som
ก็ได้โทรหาแม่ดาตัว
Sånn går det da, da.
อืมโทรหาเราอยู่
Du og Araceli pakker sekkene deres, og så møtes vi i
โทรหาก็ว่าหล่อนเราบ่ว่างบ่หยังแล้วเฮาก็เลย
มันเวลาบ่ภาษากันต่อย
Mm, no.
ทานข้าวจากเอแล้วก็แล้วดอก บางเทื่อ เอียกับฟังข่าวกับเอียอีผินนำเอียอีกิบนำอีกิบนำเสีย
มีแห้งมาเด้พี่น้องเอ้ย
ระวังระวัง
ระวังมา ระวังมาบัดมือกับสุดขาวนี่ <laughs> แต่อยู่ในครัวอยู่วัดแล้ว
อืม
<laughs> ยังสิมาถือกอยู่นี่อยู่กับห่วย
วันนี้ถอดเลย
Jeg tror hun har tatt.
บ่ฟังปะน้อยขาแม่กินเบิดเหลือคำเดียว
โอ้ยกินกระเทียมสามแง่งเลย
Hun er mer
สี่แง่ง
ดีแล้วกินได้
hurtigere, hun der.
เอี้ยมากตัว
Beveger seg så.
อืมเพื่อน ไปเฮ็ดงานไปสิเหม็นบ่เหม็นบ่รู้อะ
เอี้ยมากอยู่ถ้ากระเทียมกับข้าวเหนียวกับจังซี่
จักหน่อยกระเทียมปลาก็ออก
อืม
ปลาน้อยแบบนี้แซ่บเลยนัวมันบ่เค็ม
โอ้ยอืมอืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไปแล้วพี่น้อง
Ja, det er jo til Anno, det.
โอ้โหโอ้ยกระเทียมอันแรกอันสองอันสาม เผ็ด ออกฮอดกระเทียมเลย
Hva som holder på med du?
โอ้หกปันนังปันจานเล็กหน่อย
Ja,
Hæ?
ja,
เอาอยู่บนเอา ใส่นี่เด้
Jeg vet ikke. Er ikke det finale snart nå?
จักหน่อยก่อนเอาสะดวด
Jo, det nærmer seg, men
Og det er ikke farlig.
jeg tror ikke jeg har vært ennå, men det kan jo hende, for at jeg har jo ikke vært
ตกกระจาจักหน่อยก่อน จากสีอยู่ข้างล่างมือมาแล้วล่างหน่อยมันบอกว่ามีกินอยู่ ไม่น้ำมูกไหลต้นนี่ต่อยโอ้ยอายเพิ่นเด้
Nei, jeg har ikke fulgt med.
Jeg lurer på om det var Lotebussen jeg tror det.
กระดาษก่อน
Jeg har ikke fulgt med heller på det.
Nei, jeg ser aldri ser aldri Lotebussen, han er lunge da.
Han er jo jeg tror han er der ennå.
โอ้ย
Ja, han han var i hvert fall sist jeg så.
โอ้ยมีแห้ง แต่บ่มีน้ำกะทิเด้
Du.
สิว่าเฮ็ดลำมันลำไรไหม
Sånn. Da er det en liten skvett, og så tar du resten av
ก็เลยกินจังซี่ เอา หวานแซ่บอยู่
จะกินไข่ แดงนะเกณฑ์นะกิน
Jeg har mye igjen i glasset, du, du
ไข่ขาว
อืม
Bergen.
บอกแล้วก็เว้าเป็น เนาะ
Ta så litt i glasset.
เดี๋ยวไข่แดงอ่ะ
Får det i tilfelle krig.
อิ่มแล้ว
อืมตั้มเดี๋ยวมันเหลือไปไงตัว
อ๋อเจ้าของมันตัวเนาะ
อืม
Ja, Lotepussen, ja, han er ikke dum.
ปิดก้อนเขา
ปิดปะเนี่ย โอ้
เอาเอาขน้อยหาแม่พี่น้อง
อื
Nora fekting, hun da.
ม
Ja.
อีกหน่อย รอพิซซ่าไปนั่งมา
Nora fekting.
อันพี่กับพี่กับแซ่บนะหมู่บ้าน
Jeg tror hun der der hun virker mer
เอาลวกผักอ่า
Mer smidig, så hun
ตักกินเลย เอา
smidig.
burde jo
คือว่าบ่หิวสัน ดอก
Det er det det går på. Du ser.
Hun burde jo komme litt lenger.
โอ้ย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 ถึงอีหลี เจ
Ja, jeg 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 ser ut som
น่ะ
อืม
det, altså.
อืมเอ้ย
Jeg ville ha tippa hun der der.
ตายตอนจบ
Men du skal jo selvfølgelig ikke.
แซ่บอยู่
มันอยากออกอยู่
Man skal ikke kimse.
อืม
Hva er det hva er det går poeng på der, det er punkter på treffer på kroppen?
กินโอ้ ผักขากะงาม
Ja, altså det er at
ถั่ว
ต้นขาสดอันโนไปนั่นเศร้า
du stikker.
อืม เอ๊ะก็เอามาทอดไข่หมู่บ้าน
Du er ikke bare på sjå.
น่ะ
Du må
Du må stikke.
Og da får du et poeng.
Ja.
อืม
Og det er
Jeg registrerer den der at du stikker der det er dommer som ser.
Nei, det er det som registrerer.
เจ็บมากเลยเพราะว่ามันฝัน ออกอยู่ออกอยู่
อืมแซ่บแซ่บ
โอ้ยอิ่มเป็น ท้องบ่ดีเป็นอืดๆไปเลย
Det er bare én ting å gjøre, og det er til fekte som faen.
Ja, men du må <coughs> du må òg
อันนี้ได้น้ำมันนี่
verge deg samtidig.
กินก็จังว่ากินน้ำนี่จังอยู่ได้
Altså,
นะ
ikke slippe de innpå.
Ja. Du må ikke være for sånn så.
Nei.
ขนมกะลายมือ ขนมหยังสารพัดสารเพหมากไม้หมากไรเอามา
โอ้ยหมาใหม่หลายคักโพด
Og Torda kommer jævlig fort.
กินบ่ทัน ดอก
Ja, gjør det det.
Når du kan komme fort, da.
อันนี้บ่ปานใดว่ะ
Mm.
แซ่บไก่
อืม มันอบใส่อัน
โอ้คือคนเนาะ
อืมมันบ่แซ่บมันเป็นจั่งใด มันต้องอบคือไทเฮาแหมใส่รสดีใส่หยังนำ อ๋อ คือลาลงลาลง
โอ้ มันอิ่มบ่ <laughs> กินจนจะอิ่มแล้วก็ลาลงลาลงเนาะพี่น้อง
เป็นลาลงลาลงเลย
เออเป็นลาลงลาลงลาลงไปนะ
ลาลงก็บ่ยอมเพราะว่าเสียดาย โดนๆสิได้กินสิสดมันหมดนั่นแหละมื้อนี้
ปลาแดกอันนี้แซ่บอยู่แจ่วกะปิ
อืม
ขยำเขาเนาะ
อืม อืม ตำไปคู่กับข้าวเนาะ
ทอดไข่
อืม ก็ไข่จานหนึ่งแล้วสามหน่วย
อืม
ไข่ชะอมกำหนึ่ง อืม
ผักว่าสันติ
เห็นเทวดาน้อยแล้ว
บ่ได้กินโดนแล้ว บ่ได้กินหลาย
ว่าสิต้มจืดบ่ทันเลย มาจากห้างซาตู พากันไปย่างเล่นซื่อ
อืม
เลยพ่อไอ้ฟ้าล่ะ นั่งรอผัวมันอยู่
Ja, riktig. Hele kroppen.
บ้าน
Du kan du kan stikke i beina på de.
อืม ไอ้ตีมันหนีลูกมัน
Hele Ja, du ser det.
<laughs> มันย้านลูกมันใส่อะ
Hele kroppen.
Ja, liksom ikke ansiktet, da.
มันเลยชวนไปซื้อผ้าไปย่างเล่นกับพี่เฟิร์น
Nei, men du vet, det er jo det som gjør at ansiktet er såpass ja. Så det.
Ja.
อืม
Ja, du ser.
เอามาเบิ่งกันนะเจ๊นั่นเจ้า
ยัง
Nei.
อ่ะ
Ja.
ของหวาน
เราซ้อนมาตัก
Men det var flaks. Det var ingen som så på det.
เอาถ้วยมา ตักก่อน อืมบ่ถ้วยนี่ไม่ได้
อ้ายส่วนนะ
ซ้อนนี่บ่ได้มันโอ้ยมันถูกกันนี่แล้วเอากระดาษเช็ดอื้อ มันบ่ได้กินมื้อมื้อเดียว
Det der var òg flaks.
มันเป็น น้ำมัน
Ja, for hun er ikke
โอ้น้องบ่ ทันได้ตักหยังอยู่เนาะ
hun er ikke med.
Nei.
Du ser nå sliter hun.
อืมอันนี้ใส่เอา ซั่น
Jeg tror det er løping slutt.
ตะกี้ข้านลูกหลายตัวอืม
Ja.
อ่ะ
Jeg vil overraske
อืม
ว่าแต่ว่าสิ เอาลายปานนั้นเฮ้ย
sterkt hvis ikke.
บ่อะไรก็ ตักออกซิมโลด
Det er jo det som er jævlig rart, det er jo det at de de står ikke under korden, men de løper rett på.
แซ่บอยู่เด้ล่ะ บักเอือบแซ่บอ ยู่แต่มันบักอืดนอดหั่นล่ะ ก็โอเคอยู่หน่วยนี่
Mm.
หน่วยที่ไอ้แกงนี่ล่ะ แล้วว่าจะสิเฮ็ดหยังดีซั่นดอก
ช่ำกรอบนอกนุ่มในพี่น้องยายเจเราเฮ็ด
อืม
Det.
ถ้าสิเอาไอ้ กะทิมันก็มีแต่กล่องใหญ่ขี้คร้านเปิด
Tatt meg igjen.
แล้วยังถ้าสิเอาไปวัดมันก็บ่แม่นแล้วเพราะว่าเรากินแล้ว
Prøve å få tilbake
ก็เลยบ่เอาไป
Jeg tror jeg undervurderte hun der egentlig.
เชื่อมไปกินโดนมั้งซั่นดอก
อืม
Se der, du.
แซ่บเลยพี่น้อง
Jo, men altså det er jo altså før du går inn nær, du må jo i hvert fall få vekk den korden som står i veien. For han er jo faen så klart du du løper jo ikke rett på en korde.
น้ำแข็งใส่นม เปิดตามน่ะ
Ja.
Det er skjerp deg, jenter.
แซ่บเลย
Det er som om noe ikke helt stemmer overens med
Hadde trodd at hun der var litt mer, som du sier, hun var spen bruker mer spenstig.
ตั้งหน่อยได้กินข้าว ไปสิกปลาแดกเศร้าเอ้ย แล้ว แล้ว
Ja, men hun løper rett på korden.
โอ้ยก็แซ่ บอยู่หม้องหันเนาะ
Jeg må ta meg sammen og prøve å ta henne igjen.
Men hun der hi hun bruker mer kløkt.
ไก่โคราชไก่ข้าวเจ้า กินข้าวเหนียวแล้วก็บ่ยอมข้าวเจ้า ต้องจักหน่อย มื้อเช้าบ่ได้หยิบจักคำเด้ข้าวเหนียว
Nei, nå er det nå er hun bekymra.
Ja, jeg tror det.
ผักหวานก็จะมันสดมันงาม
อืมลวก
บัดนี้หม้อเฮาเตาเฮามันตั้งแล้วมันละอุแม่นบ่ล่ะขนาดเอาลงปุ๊บปิดไฟพอมาเบิ่ง โอ้ยผักกูซ้ำหมดห่าเอ้ยเนาะบ่
Du ser hun er så opptatt, hun der og
ได้เอาออกจากเทือกเตานะ
og hun snauere hun stikker.
มันละอุ
หนูมักอันผักหวานเนี่ยหนูมักลวกกินกับแจ่ว
อืมผัดเพราะน้ำมันสนๆน่ะ
แซ่บ
กินกับน้ำพริกกะปิเนี่ย
อืมแซ่บ
Når hun får ni poeng, da kjenner jeg at det nærmer seg slutten, og jeg
อืมแซ่บอยู่จริงหวาน
อืม
กรอบ
må bare prøve så godt jeg kan å treffe henne.
Har muligheten til å avgjøre kampen nå. Nå ser det ut sånn som at
ก็ยังอิ่มอยู่
dette her til. Dette vil jeg vinne.
Ja, men jeg tror det er avgjort.
ว่าสิบ่อืมโทรหาไอ้นิ่มบ่ทันได้โทรหาจักเทื่อ
Poeng, og da
ว่าให้บักป๊อบซื้ออั่นปลาซิวอันนี้นะ
så blir det meg som
นี่น้องเขานึกว่าสิส่งมาให้อยู่
แต่มันตัวใหญ่กว่าจักหน่อยนะ
อืม
เพราะว่ากินกับตำบักหุ่งให้
ยายเพิ่นว่าสิส่งมันบางทีอยู่มามันส่งปลาซิวน้อยไปให้
กะปิว่าสิให้มันหาซื้อกะปิแม่กลอง เพราะว่าแม่มันทำงานอยู่แม่กลองอันเพื่อเข้าไปอะนะซื้อกะปิมากินแน่นะแล้วอุ่นชุนอุ่นชุนอุ่นชุนโอ้ยขอโทษขอโทษ
Nå går det
ซื้อสีมาว่าสิโกกผมแล้วบ่โกกจอยมันขึ้น
เมื่อใดเราจังสิมีเวลามาดัดผม
โอ้ฮ้อนๆเข้ามามันฮ้อนทั้งหาอยู่ดอกฮ้อนค่อยหลีกเร็วเย็นบ่ค่อยหยิกเร็ว
แซ่บอยู่นี่บ่เค็ม
อืมแต่
Ja.
อยากยังว่าสิเข้าแกนเจ้าของดัดเจ้าของเองอยู่นี่
Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle vinne to
นั่งกินเหรียญเนาะแต่ว่านอนบ่เฮ็ดเนาะสิบ่ใส่น้ำมันจัง ซี่
Jeg må si at jeg hadde
ว่า
det var ikke
Ja.
อืมคั่วธรรมดา
god dag.
อืม
Jeg hadde ikke brannkoner.
นั่งกินเล่นพี่น้อง บ่จ่อยมัก อันนี้เพิ่นนั่นแต่มันไผบ่นี่เพิ่นเฮ็ดมาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอั่นใส่น้ำมันเพิ่นคั่วน้ำมัน
บ่เป็นน้ำมันอย่างเดียวได้เอี้ยน่ะใส่น้ำตาลยังหาพุ่นล่ะซิ
อืม
เนื้อเขา
Da ble det dessverre du som måtte reise hjem i
คั่วแห้งธรรมดาคั่วธรรมดาบ่ต้องใส่หยัง
Har det greit.
นั่งยำกินเล่น
เอี้ยว่าสิเอาขนมสั้นมากินตัวไปจิ
ขนมสั้นอยู่ไส
ขนมอิหยังไม่เขียวมันน่ะ
ขนมเปียกปูนขนมข้าวปาก
อ้าว
Våkne opp med sju personene som sitter
Ikke det av og til fra Bergen òg der oppe?
ไอ้ ไทยมาเฮ็ดงานเหรอบ่ มันมาเฮ็ดงานเลยมัน
Ikke jeg har sett i Bergen òg?
บ่บ่ได้ไปพุ่นอีกมันบ่
Jo, det begynte i Bergen.
บ่ หายเงินอยู่พุ่น
ดีแล้ว
De må du jo
เฮ็ดงานนำอีอั่น
På
Jeg har bestemt meg for å gi det
Rosenkrantz.
ไอ้ไม่บ่
แม่
Mm.
แม่แม่แม่
Men det i.
แม่เมียบักวงแหม
โอ้อืมอืมผู้ใดเมียเมียบักวง
Og så må du ta
ชื่อหยัง
med resten av gjengen.
อยากเอาอยู่อูดว่าซั่น
Vær så god.
เราเป็นหัวหน้า
อืม
Dele med de andre jentene.
ถามคือบริษัทยังเกาะไอ้
มันใช่กับที่มันบอก
หึ
ที่บริษัทที่เขาวัดสแกน
เออโอโอไอ้นั่นอืมเฮ็ดงานสนามบินอยู่สนามบิน
สนามบินไหม แต่มันไม่ได้อยู่สนามบินแล้วมันเฮ็ดอยู่อั่น
อืม
โรงเรียน
ก็ไป ไปไสก็เฮ็ดโลดมันมีงานมีการเฮ็ด ไอ้เขาสมัครหลายอยู่บ่ได้ตัว
โอ้ยตายเจ็บท้อง เดี๋ยวน้ำใช้เย็นใช้ท้องขึ้นบาดกันนะ
เจ็บสาเหตุหยัง
ปิดไปเป็นล่มล่ม
ยายเฮ็ดบ่เป็นต้อย
กดมองดำๆเจ๊สวัสดีเพื่อนเราก็ปิดมองดำๆ
เอาพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ จบแค่นี้ก่อนเพราะว่ายายต้อยแล้วเจ็บท้องว่าซั่นสงสัยกินของผิดสำแดง ลมอัดเข้าท้อง